การยื่นกู้ซื้อบ้านนะคะ สิ่งสำคัญเลยนะคะ เราต้องรู้เครดิตบูโรของตัวเองก่อนนะคะ ถึงจะสามารถที่จะไปช็อปแบงก์ต่างๆ แต่ละสีได้ง่ายขึ้นนะคะ วันนี้นะคะแต่จะมาสอนวิธีการขอเครดิตบูโรผ่านแอปธนาคารออมสินนะคะ แบบง่ายๆเลยนะคะทำได้ทุกคนเลยค่ะ ใครที่มีแอปธนาคารออมสินนะก็เข้าไปกดรหัสของเราเองนะคะ แล้วก็ไปที่เมนูอื่นๆนะคะ ด้านล่างนะคะเขาก็จะบอกว่าขอตรวจเครดิตบูโรนะคะ เราก็กดเข้าไปได้เลยนะคะ ก็จะมีให้เลือกนะคะว่ารายงานข้อมูลเครดิตบูโร และอีกข้อหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นรายงานข้อมูลเครดิตบูโร และคะแนนเครดิตด้วยนะคะ ให้ขอข้อที่สองมานะคะ เพราะว่าจะละเอียดค่ะ ก็จะเสียค่าใช้จ่ายประมาณ สองร้อย บาทนะคะ และเขาก็จะให้เราเลือกนะคะ ว่าจะให้ส่งทางไปรษณีย์หรือส่งทางอีเมลนะคะ ถ้าเราเลือกส่งทางอีเมลนะคะ ก็คือจะรวดเร็วนะคะ ไม่เกิน สอง วันก็ได้แล้วนะคะสำหรับการขอข้อมูลนี้นะคะ แล้วก็กดถัดไปได้เลยนะคะสำหรับใครนะคะที่ขอเสร็จแล้วนะคะ ข้อมูลต่างๆ ก็จะส่งเข้ามาให้เราในอีเมลที่ระบุไว้ในแอปได้เลยนะคะ ง่ายๆเลยนะคะทีนี้ก็สามารถที่จะเอาไปยื่นให้กับแบงค์ดูได้เลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องเสียกอเครดิตด้วยนะคะ ว่าเราขอสินเชื่อบ่อยๆ แบบนี้นะคะ ก็คือใช้เอกสารเครดิตบูโรพร้อมกับยื่นเอกสารรายได้เราเพื่อให้แบงก์อะค่ะคำนวณให้เราได้เลยว่าเราจะสามารถกู้ซื้อได้เท่าไหร่นะคะ อันนี้เป็นของธนาคารออมสินนะคะ เดี๋ยวแต่จะมาทำของธนาคารอื่นให้ดูในคลิปต่อๆไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามคลิปวิดีโอด้วยนะคะ